โอกาส ได้รับเชิญมาที่นี่ มีโทรศัพท์ไปว่าวันนี้เป็นวันสถาปนาโรงเรียนประสาทวิทยาคาร อาจารย์จะมาได้ไหม ครูก็บอกมาได้และจะมาเอง ก็มาตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเศษๆเพื่อได้มาดูกิจกรรมอะไรต่างๆที่นักเรียน ดำเนินการ ที่ ประกอบพิธีปฏิญาณอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็ได้เห็นก็มีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ครูได้มาธุระแล้วก็เคยเข้ามานะคะหลายครั้ง ครั้งเมื่อไม่นานมานี้ท่านผู้อำนวยการมาอยู่ที่นี่ครูก็แวะมาเยี่ยมก็ได้เห็นสิ่งที่แปลกเปลี่ยนไป แล้วก็ได้ทราบว่าครูอาจารย์ที่นี่สมัครสมานสามัคคีกันดีมากทั้งนักเรียนด้วยทั้งผู้ปกครองนะคะร่วมมือร่วมใจกันที่จะพัฒนาโรงเรียนเพื่อเธอที่รักเธอที่รักนี่คือเยาวชนคือนักเรียนทุกๆคนที่บิดามารดาผู้ปกครองฝากมาเพราะเหตุว่าพ่อแม่รักลูกแม้ดวงตายังส่งลูกรักมามอบให้ของเราศิษย์รักษาดีสุดใจเอ่ยของที่รักฝากไว้ยิ่งต้องทวีคูณและครูมั่นใจว่าครูทุกคนบุคลากรทุกคนจะต้องสัญญาว่ามอบรักฝากศิษย์ไว้อบรมจักรักจักชื่นชมสิ่งให้จักสอนสั่งให้สมที่ฝากไว้มาขอแต่ผู้ฝากได้สบสิ้นสิ่งประสงค์และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่านักเรียนที่จบไปจากพื้นฐานของที่นี่ไปเจริญเติบโตเป็นใหญ่เป็นโตสร้างเกียรติคุณความดีมากมายเมื่อสมัยนานมาแล้วครูมีความรู้สึกประหลาดใจมากที่สุดที่กีฬาของ อำเภอปราสาทนั้นโดดเด่นมาก พอไปแข่งในเมืองแข่งกับที่ต่างๆจะชนะชนะชนะจนกระทั่งว่าเราจะต้องอุปการะเด็กนะคะที่เป็นนักกีฬานี้ให้ไปอยู่ที่บ้านหลังจากที่คุณพ่อเสนอมูลศาสตร์ได้ย้ายไปที่อื่นแล้วบอกว่า ถ้า จบชั้นนั้นชั้นนี้แล้วก็จะอุปการะพอดี ก็ได้ให้ไปเรียนที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ ที่แล้วตอนนี้เขาก็ มี ชีวิตที่ดีมากนะคะที่ก่อนนี้ชนะชนะชนะจน มหัศจรรย์อย่างยิ่งแล้วพวกเรารู้ไหมว่า ตอนที่ยังไม่มีกาบเชิงอะไรต่างๆนั้นชาวอำเภอปราสาทนี่แหละรุ่นปู่ย่าตายายของพวกเราได้เป็นผู้ที่เอาตัวป้องกันชาติบ้านเมือง มีอะไรต่างๆผิดปกติจะวิ่งบอกไปบอกอีกที่หนึ่งวิ่งบอกอีกที่หนึ่งเพราะที่ก่อนเหตุการณ์มัน รุนแรงอะไรต่างๆมากแต่ว่าทุกๆคนก็ช่วยกันเพราะฉะนั้นชาวอำเภอปราสาทนั้นจะเป็นผู้ที่มีความรักสามัคคีมุ่งมั่นในการจะทำสิ่งที่ดีงามบริเวณที่ตรงนี้นะคะเดิมทีเดียวนั้นก็มีการกันไว้ทางด้านหน้าด้วยนะคะเพื่อจะทำอะไรต่างๆแต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่อย่างนี้แล้วก็ได้ทำสิ่งที่เกิดประโยชน์ ให้แก่เยาวชนก็ดีที่สุดแล้ว ในโอกาสที่มาวันสถาปนาแล้วก็มีอายุยาวนานมาถึง เพียงนี้นะคะโรงเรียนนี้ก็มีชื่อเสียงเกียรติคุณอย่างยิ่งแต่ทีนี้ครูอยากจะขอบอกอย่างหนึ่งว่าชาติหวังกำลังฝีมือเธอทั้งหลายนี่คือความหวังของประเทศชาติเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ความสำคัญของเรานะคะสิ่งที่น่าห่วงใยที่สุดที่ครูมองเห็นในปัจจุบันนี้ว่าความมีวินัยในการใช้เครื่องมือสื่อสาร เครื่องมือสื่อสารนี้มีประโยชน์ถ้าหากใช้ไม่ถูกและก็มีโทษถ้าหากใช้ไม่ถูกต้องเพราะว่า จะมัวแต่ไป คือถ้าหาความรู้ความบันเทิงพอสันฐานประมาณมีวินัยในการใช้มันก็จะดีมากแต่ถ้าหากแม้แต่ในเวลาเรียนก็แอบเอามาแล้วไม่ได้สนใจการเรียนเท่าที่ควรลองคิดดูเองครูเชื่อว่านักเรียนก็คิดได้ ครูผ่านนักเรียนมาจำนวนมากพอดูแล้วนักเรียนต้องการเป็นคนดีอย่างยิ่งสามารถยกไปดีคืออะไรดีคืออย่างไรแต่มันจะมีสิ่งที่มามอมเมาอยู่เยอะถ้าหากใจเราไม่เข้มแข็งพอเราไม่มีภูมิคุ้มกันแล้วมันก็สลายเสียเปล่าเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องคิดนะว่าเรามีคุณค่ามากแล้วทำอย่างไรชื่อเสียงเกียรติคุณของโรงเรียนจะโด่งดังบางแห่งที่พอเข้าไป เขาจะทักทายทุกคนที่เข้าไปด้วยถือว่าผู้ที่เข้ามานั้นให้เกียรติจะมาในลักษณะนั่งรถเก๋งมาในลักษณะขึ้นมอเตอร์ไซค์มาลักษณะเดินเท้าเปล่ามาก็เป็นคนที่รักพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้นการที่ต้อนรับให้การดูแลให้ความเอาใจใส่ นักเรียนบางคนนี่น่ารักมากมาพบใครเหรอคะ จะให้หนูช่วยอะไรได้บ้างเพียงแค่นี้คนก็ไปเล่าแล้วว่านักเรียนโรงเรียนนี้ยอดเยี่ยมจริงๆรู้จักในการที่จะมีการต้อนรับหรือว่าการแต่งกายนี้เรียบร้อยการไม่หนีออกไปจากบริเวณในเวลาที่ กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่เราต้องคิดว่าขณะที่ เราสนุกในการที่ไม่ได้เรียน กับที่อื่นที่ก็เรียนไปเนี่ยเราถอยหลังหรืออย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเรา ได้คิดระลึกว่าอะไรคือสิ่งที่ดีงามอะไรสิ่งที่ควรทำการทำความดีนั้นมันจะเป็นกรอบป้องกันพวกเราขณะนี้ครูก็ชมแล้วมีความตั้งใจถ้าให้การฟังครูให้เต็มแต่ว่าถ้าฟังแล้วรู้เรื่องไหน อันนั้นครูจะต้องสอบถามว่าครูพูดว่าอย่างไรอะไรต่างๆเพราะว่าการฟังนั้นจะต้องฟังให้ได้ประโยชน์มิฉะนั้นแล้วเวลาจะเสียไปของทั้งผู้ฟังและของผู้พูด ครูอยู่โรงเรียนสิรินธรนะคะ อาจารย์ก่อสวัสดิ์พานิชนะคะท่านมาเยี่ยม นักเรียนฟังท่านพูดเงียบหมดเลยคือฟังก็คือฟังแล้วฟังให้ความรู้ไหมพอท่านถามก็ตอบได้และเวลาเขาสงสัยเขาก็กล้าที่จะยกมือพอยกมือแล้วถามท่านอย่าง สุภาพเรียบร้อย ท่านเอาข้อความนี้ไปเล่าให้ฟังทั่วประเทศเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเพียงเล็กน้อยแค่นี้ก็เป็นชื่อเสียงเกียรติคุณดังนั้นในวันสถาปนาในวันนี้นั้นผู้ที่เข้ามาเรียนในโรงเรียน นะคะ ก็เป็นผู้ที่มีโอกาสอย่างยิ่งแล้วยิ่งกว่าคนที่ไม่มีโอกาสได้เข้ามา ต้องแสวงหาความรู้ความดีและสิ่งต่างๆที่จะเป็นสิ่งที่ คุ้มครองป้องกันเป็นเกราะป้องกันภัยและสำคัญที่สุดก็ขออำนวยพรนะคะให้ท่านผู้อำนวยการให้คณะครูและผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่โรงเรียนประสาทวิทยาคารผู้ทุ่มเทอุทิศชีวิตอุทิศกายใจ เพื่อศิษย์เพื่อความเจริญงอกงามของศิษย์นั้นขอให้มีความสุขความเจริญอย่างยิ่งสมปรารถนาทุกสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนาและนักเรียนทั้งหลายนะคะที่อยู่ณที่นี้และผู้ที่ไม่ได้มาทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้มีความสุขความเจริญขอให้มั่นใจในความดีขอให้คิดว่าเราทำประโยชน์อะไรให้แก่ส่วนรวมบ้างเหมือนกับวันนี้ที่พากันทำผ้าป่านี้มา เพื่อสนับสนุนโรงเรียนนี่ก็เป็นสิ่งพิเศษสุดน่ารักมากนะคะครูขออวยพรให้ทุกคนมีพลานามัยที่เข้มแข็งมามีสติปัญญาที่เลิศนะคะ แล้วก็ปรารถนาใดก็ขอให้สมหวังทุกประการครูชอบอ่านหนังสือแล้วก็จดไว้ อย่างเช่นว่า ป่าขุนเขาต้องอาศัยกำลังและศรัทธาฝ่าอุปสรรคและปัญหาต้องอาศัยปัญญาและความกล้าหาญไม่ต้องเสียใจถ้าจะต้องเริ่มต้นใหม่เพราะถ้า พระอาทิตย์ไม่ตกดินเราก็ไม่เห็นอรุณรุ่งที่สวยงามก็ขอให้ทุกคนนะคะระลึกถึงและก็สิ่งหนึ่งที่หลังสุดที่ครูได้มาแล้วก็อยากเผยแพร่ ยิ่งสูงยิ่งนอบน้อมยิ่งพรั่งพร้อมยิ่งถ่อมตนยิ่งมีอำนาจล้นยิ่งฟังคนได้ทั้งมวลครูเห็นอะไรต่างๆที่เขียนไว้เนี่ยนะคะให้นักเรียนไปอ่านไปดูนี่ดีมากๆแล้วครูก็ยังไปจดและไปจดจำไว้ ครูคงจะต้องขอพูดเพียงเท่านี้นะคะเกรงจะเสียเวลาในการที่ตามกำหนดการของพวกเราทั้งหลายขอบใจนักเรียนที่สุดครูจะไปเล่าให้ฟังที่อื่นฟังว่านักเรียนที่นี่เวลาฟังตั้งใจดีมากนะคะครูให้คะแนนเต็ม สวัสดีค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณแม่ปลั่งศรีมูลศาสตร์ คุณครูปูชนียบุคคลของจังหวัดสุรินทร์ผู้ก่อตั้งขนานนามประสาทวิทยาคารเป็นอย่างสูงนะครับ